สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก เบิ่งฝน ฝน After Christmas After Christmas time Look like มี snow สิลงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สຽงตันนั่นนี่ สຽง thunderstorm.
เขาบ่เอาเลยบ่ขี้เหงื่อ
เอ้า ยังติ ยังบ่ทันมา ยังอันนี้อยู่
เขาเอาออก ยังเขา
เด้ เขาบ่ทันเอาออกเด้ บ่ทันมีไผเอาออกขี้เหงื่อนะ หลัง after Christmas นี่ หัวขี้เหงื่อก็หลายแล้วเนาะ เขาเปิดของขวัญอีหยัง ฝนตก แต่ว่าถืกมื้อนี้ฝนตกอีก โอ้ย พวกมาเอาขี้เหงื่ออีโตนเขาด้วยเนาะ แกวนแพดีฝนตก ทางบ้านเจ้าฝนตกบ่พี่น้องเอ๋ย ฝนตกเบิดมื้อนะมื้อนี้นะ พู้น ต้นหมอกต้นไม้ทางพี้ เงียบ After Christmas ผู้ใดก็อยู่เฮือนอยู่ซานคือกันเด้อนี่ พักผ่อน โอ้ บ่มีรถมีรางแถวคุ้มเฮือนข้อย เบิ่งต้นไม้พี่น้องเอ้ย อ้า ฝนตกเข้ามาแฮงอีกแล้ว ต้นไม้ตายไปแล้ว ใบหมอกใบไม้ ใบไม้หล่นเบิด ยังเหลือแต่สิ ยังเหลือแต่ผักกาดนะพี่น้องเอ้ย เหลือนั่นน่ะมันหนาวแฮง เข้ามา เอาฝน เอาอากาศ ธรรมชาติอากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ได้เบิ่งอากาศ อากาศฝนตก เอาฝนเอาฟ้ามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง อยู่ทางนี้ก็มีฝนเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า เข้ามาทางในเฮือนบัดนี้ ลูกข้อยคือบ่มีไผลูกไปไสด้วยนี่ ว้าว ไปบัดนี้ไปเบิ่งฝนบัดนี้ทางนอก ຝົນຕົກທີ່ Grand Prairie พี่น้อง ໂອ້ ລົດຂີ້ເຫຍື້ອເຂົ້າມາເຮັດວຽກເຮັດງານອີກແລ້ວ ເອົາໄປລະ. ຂີ້ເຫຍື້ອພີ່ນ້ອງ ຂີ້ເຫຍື້ອ. ໂອ້ ຍັງຕົກແຮງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ຝົນຕົກ. ໂອ້ ຂີ້ຝ້າ ຂີ້ເຝື້ອລອຍຕຶມຕຳຕຶມຕຳ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຂີ້ເຝື້ອມັນລອຍ. <coughs> ຍາມໜາວ ອາກາດທำມະຊາດກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກ. ໂອ້ thunderstorm. ມາເບິ່ງຫຼັງບ້ານເຂົາ ໂອ້ ຄືຫອມແທ້ພີ່ນ້ອງ. ພວກນັ້ນເພິ່ນເຮັດຫຍັງກິນນີ້? ມາເບິ່ງຫຼັງບ້ານຂ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງວ່າ ພວກນັ້ນເພິ່ນເຮັດຫຍັງກິນຄືຫອມແທ້ນີ້? ຝົນຕົກເລີຍ ມິວ ໂອ້ ເຂົາປີ້ງຊີ້ນ ເຮັດອາຫານກິນ ຝົນຕົກ. ໂອ້ ອາກາດທາງຫຼັງບ້ານ. ໂອ້ ໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນປິດຈົນຮອດປີໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະນີ້. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ຂອບມົກຂອບໃຈທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມວິດີໂອເຮົາເດີ. ນີ້ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍໄດ້ມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບໃໝ່. ໂອເຄ ເອົາ ບາຍ ມາທຳມະຊາດມາໃຫ້ເບິ່ງຊື່ໆດອກ. ໂອເຄ ບາຍ.